ห้างแว่นท็อปเจริญ นำโดยนายแพทย์นพวุฒิ ตรีพรชัยศักดิ์ กรรมการบริหารห้างแว่นท็อปเจริญ ร่วมกับมูลนิธิสงเคราะห์เด็กของสภากาชาดไทย สานต่อโครงการแว่นตาเพื่อน้อง ลงพื้นที่จัดกิจกรรมตรวจวัดสายตา ตรวจสุขภาพดวงตา และประกอบแว่นใหม่ฟรี ให้แก่น้องๆ ที่ประสบปัญหาด้านสายตา และขาดแคลน ในพื้นที่อำเภอชนแดน จังหวัดเพชรบูรณ์ โดยทีมผู้เชี่ยวชาญพร้อมอุปกรณ์ตรวจวัดสายตาครบครัน ได้มาตรฐานจากห้างแว่นท็อปเจริญ เพื่อมอบแว่นตาคุณภาพที่เหมาะสมกับค่าสายตาของเด็กๆ ไว้ใช้ในการเรียนและทำกิจกรรมต่างๆ อย่างมีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น ภายในงานได้รับเกียรติจากนางวาสนา ธีรนิติ รองนายกเหล่ากาชาดจังหวัดเพชรบูรณ์ เป็นประธานในพิธี พร้อมร่วมมอบแว่นตาให้แก่น้องๆ ณ ที่ว่าการอำเภอชนแดน จังหวัดเพชรบูรณ์ เพราะเราห่วงใยดวงตาของเยาวชนไทย เฉกเช่นดวงตาของลูกหลานเรา แว่นท็อปเจริญจึงปรารถนาให้คนไทยทุกคนมีสุขภาพดวงตาที่ดีเช่นกัน ติดตามข่าวสารและกิจกรรมเพิ่มเติมได้ที่ facebook.com/topcharoenopticalofficial เว็บไซต์ www.topcharoen.co.th